วิธีลบโค้ด U3000 Ford Fiesta นะครับ โค้ด ABS โชว์นะครับ ขึ้นทางลาดชันโชว์ครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไฟ ABS หรือโค้ด U3000 นะครับ ติดเช็คแล้วเจอนะครับ ในระบบนะครับ วิธีรีเซ็ตนะครับ ง่ายๆนะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ เข้ามาในรถนะครับ แต่ยังไม่ได้เสียบกุญแจเข้าไปนะครับ ยังไม่ได้มีการ on ในระบบนะครับ ให้กดล็อก กดล็อกรีโมทนะครับ กดล็อกรถนะครับ แล้วก็ใช้กุญแจนะครับ กดไปที่ช่องเซฟเกียร์นะครับ แล้วก็ดึงเกียร์นะครับ มาอยู่ในตำแหน่ง D นะครับ D เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ให้เปิดกุญแจนะครับ ไปที่ตำแหน่ง ACC แล้วก็ on นะครับ เป็นระบบ จนกว่าไฟหน้าจอจะดับนะครับ ไฟหน้าจอดับหมดแล้วนะครับ ให้ท่านเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็ผลักเกียร์นะครับ ไปที่ตำแหน่ง T เหมือนเดิมนะครับ แล้วท่านก็สตาร์ทได้เลยนะครับ โค้ดทุกอย่างก็จะถูกรีเซ็ตนะครับ ในซีซั่นนี้นะครับ ซีซั่นต่อไปนะครับ ในคลิปหน้านะครับ จะบอกวิธีนะครับ สอนวิธีเช็คนะครับ ว่า ABS ของท่านทำงานหรือเปล่านะครับ โดยไม่ต้องมีเครื่องมือใดๆทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ในตัวโปรแกรมมันเองนะครับ และในระบบเกียร์เองนะครับ ว่า ABS ทำงานตอบสนองได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ครับ ครับ